ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
ลองเว้นวรรคใหม่สิไมโครโฟนดึง
ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
ดีค่ะเว้นวรรคอีกครั้งหนึ่งเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
พอเว้นวรรคปุ๊บเนี่ยของคนขายเสียงเนี่ยเจจะได้ดึงเสียงขึ้นของคนขายเสียงนะครับ
ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
อย่าลากเสียงทำไงก็ได้ให้กระชับคนนี้
ไมโครโฟน
เป็นอุปกรณ์
ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
ถ้าพี่ไม่ลาก
ของผมมันเป็นแบบเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงอะไรนี้ใช่ไหมครับ
ก็รู้ดิไม่ต้องลาก
ที่ตอนพูดมันลืมตัวเหมือนแบบกลัวว่าแบบกลัวตัวเองพูดเร็วก็เลยแบบให้ช้าด้วยครับบางที
เหมือนรู้ตัวว่าฉันจะไม่ลากอ่ะจากการบ้านนะอันนี้มองจากการบ้านนะไม่ลากเลยไม่ลากเสียงเลยแล้วมันน่าฟังขึ้นไงเพราะฉะนั้นไอ้การพูดเร็วกับการลากมันคนละเรื่องกันใช่แล้วค่ะพี่ลากตรงไหนลากคำไหน
แล้ว
พี่ไม่ได้ลากทุกคำถ้าพี่พูดประโยคของเจนะไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจถ้าพี่อยากลากพี่ก็ลากได้ เป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะคะ พี่ก็ลากได้แต่พี่ต้องหยุดเลยไม่ใช่ใจของใจของไม่ผิดเลยแต่ต้องไปแบบ smooth อ่ะ
เพราะแบบตอนแรกผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาก็คือแบบพูดแล้วมันรวบคำไปแต่บางทีก็เลยแบบพยายามดึงช้าพอดึงช้าปุ๊บกลายเป็นแบบลาก
ตอนนี้ก็ต้องปรับให้เข้าที่อะว่าเราแก้อะไรเพราะว่าโดยทฤษฎีอะเจเข้าใจพี่ว่าพี่กำลังสื่ออะไรแล้วเจก็ปรับได้เนี่ยพี่ว่าเจเข้าใจแล้วจากการบ้านบทฝึกตัวเนี้ยพี่ต้องการใส่เทคนิคการเล่นเสียงเข้าไปกระตุ้นให้เจผลักเสียงออกมาให้ได้ผลักหมายถึงว่ารวบผลักรวบผลักความหมายเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะเอาสำเนียงของพี่เนี่ยดึงเจออกมา
ติดนิสัย จากที่ติดนิสัย
เจลองฟังนะพี่จะไม่ลากเสียงเลยใช่แล้วค่ะแต่เราจะเลือกไมโครโฟนแบบไหนอย่างไรถึงจะเหมาะกับเราพอพี่ไม่ลากแล้วเป็นยังไงถึงจะเหมาะกับเรา
ก็เร็วก็กระชับ
กล้าเล่นเสียง โอเคเอาใหม่
ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์คู่ใจของคนขายเสียงนะครับ
ดีมากใช่แล้วค่ะแต่เราจะเลือกไมโครโฟนแบบไหนอย่างไรถึงจะเหมาะกับเรา
ในคลิปนี้จะแนะนำหลักพื้นฐานในการเลือกไมโครโฟนบันทึกเสียงนะครับ
คำว่านี้ไม่เอาแบบนี้คำว่านี้เนี่ยไม่สำคัญเลยค่ะ อย่าให้ความสำคัญกับมัน
ในคลิปนี้
พอแล้ว
จะแนะนำหลักพื้นฐาน
ดีแล้วถ้าเป็นพี่นะพี่จะพูดสั้นในคลิปนี้ในคลิปนี้แล้วพี่จะดึงเสียงขึ้นเห็นไหมในคลิปนี้จะแนะนำหลักพื้นฐานจะแนะนำหลักพื้นฐาน
จะแนะนำหลักพื้นฐาน
ใส่สูงต่ำเข้าไปใส่เข้าไปเยอะๆอ่ะ
ในคลิปนี้จะแนะนำหลักพื้นฐานในการเลือกไมโครโฟนบันทึกเสียงนะครับ
สิ่งแรกเลือกไมโครโฟนที่เหมาะกับงานและสภาพแวดล้อมค่ะ
ครับ หากคุณบันทึกเสียงที่บ้าน ภายในห้องที่เก็บเสียงได้เล็กน้อย ควรเลือกไมโครโฟนที่จัดการกับสภาพแวดล้อมได้ดี มีตัวช่วยป้องกันเสียงรบกวนด้วยนะครับ
ดีมากแต่ถ้าบันทึกเสียงในสตูดิโอที่ค่อนข้างเงียบไมโครโฟน dynamic เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
ต่อมาการตั้งค่าไมโครโฟน เราจำเป็นต้องทราบนะครับ อาจศึกษาจากคู่มือ หรือสอบถามจากผู้ขายให้ละเอียดเลยนะครับ